ในบรรดาทิศทั้งหลายที่เราพูดถึงตอนนี้เราเน้นเรื่องทิศ
ครับ
ในเรื่องของทิศทางเนี่ยมันมีที่ตั้ง มีตำแหน่งที่ตั้ง
อืม
ซึ่งเป็นตัวแทนของราศี
อืม
นะทิศทางเนี่ยจะมีราศีประจำใน
อืม ราศีก็คือช่วงจุลขันธ์เหาะอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับ
อ่าฮะ
คือในหนึ่งทิศในหนึ่งทิศใหญ่ที่เราพูดถึงอย่างเช่นทิศเหนือเนี่ย
ครับ
มันจะมีเหนือหนึ่งเหนือสองเหนือสาม
ถูกต้อง
เหนือใหญ่เนี่ยมีสี่สิบห้าองศา
อือฮึ
นะเหนือทิศใหญ่เนี่ยโดยภาพรวมมีสี่สิบห้าองศาแต่เหนือทิศย่อยที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยแยกย่อยออกเป็นสิบห้าองศา
อ่า อ่าฮะ
รวมแล้วก็คือสามทิศก็คือสี่สิบห้าองศา
ครับ
ซึ่งในในบรรดาสามทิศเนี่ยของทิศต่างๆเนี่ยมันจะมีทิศใดทิศหนึ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของราศี ปีเกิดหรือราศีของนักกษัตริย์
อ๋ออ่ะยกตัวอย่างของผม <coughs> อย่างผมนี่ปีเสือ
ครับ
มันจะต้องเป็นทิศ
ทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่สาม
N
เอ็น อี สาม
E สาม
ครับ
ใช่ไหมฮะอืม
อ่ะ
N E สามเลขเท่าไหร่ถึงเลขเท่าไหร่อันนี้ต้องไปดูเอา
ครับ ครับ
นะฮะอ๋อนี่คือนี่คือเสือจะอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามของเสือก็จะกลายเป็นลิงใช่ไหมฮะ
ครับ อ่ะ
ลิงก็จะอยู่ตรงนี้เช่นกันอ๋อ
ครับลิงก็คือ เอส ดับเบิลยู สาม
อ๋อฮะอ่าฮะอ๋อแล้วก็
ทิศตะวันตกเฉียงใต้ที่สามคือทะแยงกัน
อืมแต่อันนี้มันเป็น เสือกับลิงมันไม่ถูกกันนี่ฮะ
ก็ ทิศที่อยู่ตรงข้ามกันราศีที่อยู่ตรงข้ามกันก็เป็นราศีที่ชง
อืม